สวัสดีครับผม POND เองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม
Parkour Go two, Urban.
โอเคนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมวิ่งผ่านด่านในเมืองนะครับ มันเป็น parkour เหมือนเกมเอ่อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูมันเป็นเหมือนเกมใน Steam เลยนะครับ เกมนี้แต่เกมนี้มันถูกสร้างขึ้นในเว็บนะครับ ย้ำว่าเกมในเว็บนะครับ เกมบนเว็บเอ่อ setting สามารถปรับ low ปรับ high ปรับ normal ปรับ low ปรับอะไรได้หมดเลย very high ได้ด้วย คือปรับภาพได้สูงสุดได้เหมือนกัน แล้วก็มีแบบ full screen ให้ด้วยเป็นไง เกมเว็บนะเนี่ย แล้วก็อย่างที่คุณเคยผมจะปิดเสียงนะ มันจะดังผมไม่ชอบ อ่ะ โอเค นี่มันก็มีด่านแรกนะ ผมกดเข้าไปที่ด่านแรกเลย โอเคนะครับ ตัวเกมก็จะให้เราเป็นบุคคลคนหนึ่งนะ เหมือนเกมเหมือนเกมใน Steam เกมนั้นเลย แต่นี่มันเกมเว็บนะเนี่ย โห คือเกมเว็บภาพสวยขนาดนี้เลยทุกคน เราต้องวิ่งไปหาไอ้นั่นนะ ไอ้แท่งแดงๆขึ้นมาน่ะ อ่า ผมต้องวิ่งข้ามนี่ใช่ไหม โอเค วิ่ง กด shift อ่า spacebar อ่า เกาะได้พอดี แล้วเราก็กด W มันก็จะเดินขึ้นนะ อ่า น่าจะกระโดดตรงนี้ได้นะ ได้ปะ
You're so odd.
เฮ้ย ได้ปะวะ
Just crazy. About you.
ไม่ได้อะ เฮ้ย ถัง ขยับได้ไหม เอาล้ม ล้ม แล้วผมทำไง นี่ได้ปะกระโดดข้าม ข้าง ข้าง ข้างไอ้นี่ไปได้ปะปั๊บ ปั๊บ ไม่ได้ ปั๊บเฮ้ย ได้ว่ะทุกคน อ่า เย่ ผมผ่านด่านแรกแล้ว เป็นไง โอเค ไปด่านสองเลย ด่านสองอ๋อ แท่งแดงอยู่นู่น คือเราต้องวิ่งไปหาที่แท่งแดงนะ คือมันไปเก็บปลากลัวนะ อ่า ข้ามไป เรื่องนี้เราต้องข้ามไปไง อันนี้ขึ้นตรงนี้ได้ปะเฮ้ย ขึ้นได้ ขึ้นได้ แล้วผมต้องวิ่งข้ามไปเกาะตรงนั้น เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ หล่น หนึ่ง สอง สาม เกาะ เอ้า ไม่เกาะ <laughs> ผมว่ามันน่าจะได้นะตรงเนี้ย วิ่งย่ออ่า เป็นไงเกาะได้แล้ว ต่อไปตรงไหนนู่น สีแดงแดงวิ่งมา วิ่งมา กระโดดเกาะกำแพง อ่า น่าจะไปทางขวานะ ไป นี่ผมยังทึ่งไม่หายเลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมเว็บนะเนี่ยทุกคน แบบ มันสวยมากเลยอะ โอเค ตรงนี้น่าจะได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อุ้ย ติด อ่า ขึ้นไป แล้วต้องขึ้นไหนต่อเนี่ย ไหนดูซิ ไหนดูซิ อ๋อ น่าจะขึ้น อ้าย เอ้ย โอ้ย เกือบตก ผมน่าจะต้องขึ้นตรงนี้ วิ่งขึ้นนี่ โอเค กระโดดขึ้นไป น่าจะ น่าจะขึ้นตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เอ้า ตกเลย เออ ตาย เอาใหม่ restart เริ่มเกมใหม่ โอ้ มันมาเริ่มตั้งแต่นี่เลยอะทุกคน ไปกระโดดปั๊บ ติดทีเดียวเป็นไงโหดปะล่ะ ฟึบ มันน่าจะแบบกิ้งตัวม้วนตัวได้ด้วย โอ้ย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยยังไงสไปเดอร์แมน เรารับบทเป็นใครวะเนี่ย <laughs> แล้วดูท่ามันดิ <laughs> ท่ามันแบบ <laughs> อย่างจี้อ่ะ หนึ่งสองสามปึ๊ดจุด โอ้ ตายอีกแล้ว โอเคหยุดโอเคหนึ่งสองสามเอ้ยเอา มารอบที่สี่ดูว่าจะกระโดดข้ามได้ไหมติดอยู่แค่ตรงนี้แหมเส้นชัยอยู่แค่ตรงนี้เองโหโอเคหนึ่งสองสามอึด จบกัน รู้ไหมทุกคน ตั้งแต่ผมว่าผมพลาดตรงนู้นอะแล้วผมก็มาติดอยู่ตรงเนี้ยเป็นสิบสิบตา <laughs> คือแบบว่า ติดอยู่แต่ตรงเนี้ยกลายเป็นว่าผมไม่ได้ไปไอ้ตรงนู้นเลยโห ตรงนี้ยากกว่าตรงนู้นอีกคือมันต้องกด spacebar แล้วก็กด ดับเบิลยู พร้อมกันแต่ว่าผมไปกด shift ด้วยแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้นตลอดเลย โอเคผมข้ามมาได้แล้วแล้วก็กด spacebar ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอ้าไม่ขึ้นหน่อย อ่าขึ้นได้แล้วแล้วต้องใช้กำแพงนิดหน่อยอ่า อ่าขึ้นมาได้แล้วอันนี้น่าจะต้องทำวงสวิงไปนู่น โย ไม่ได้วะ ไงวะเนี่ย มาใหม่ ผมน่าต้องต้องไต่กำแพงฟึบฟึบเอ้ยไต่กำแพงได้ด้วยโคตรเจ๋ง นี่เกมในเว็บนะเนี่ย โอ้ยโคตรเจ๋งดูตาปีนบันไดเขา แหมไอ้นี่มันหล่อจริงๆนะโอเคผมมาถึง บนตึกนี้แล้วอ่าโอเคต้องขึ้นตรงนี้ ขึ้นไป กระโดดข้ามขึ้นฟึบโอเค ขึ้นไปขึ้นไป อ่าเย้ถึงเส้นชัยแล้ว ได้ดาวเดียวอีกแล้ว <laughs> อ่ะดาวต่อไป ไหนหาไอ้นี่ก่อน ไอ้ เส้นชัยเราอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอดำสีแดงๆไปก่อนแล้วกัน เราต้องขึ้นตรงนี้ก่อนฟึบขึ้นนี่ ขึ้นมา กระโดดขึ้นนี่ฟึบโอเค อุ้ยอุ้ยเอ้าตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เอ้ยได้พอดีเลย โอเคผมผ่านแล้วมาต่อ ไปไปขยับไป โอเคกระโดดลงหุยกระตก ไปขึ้นบันไดต่อครับ ขึ้นไปถ้าปีนถ้าปีนนี่สุดยอดมากเลย <laughs> โอ้ยเกมนี้ทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะฮะ โอเค หนึ่งสองสามฟุบโอเค กระโดดเข้าไปอ้าโอ้ยเกือบตกหนึ่งสองสามปุ๊บโอเค ขึ้นง่ายๆครับ ชิวๆครับด่านสามมาได้หนึ่งดาวอีกแล้วโอเค ต่อไปด่านสี่น่าจะขึ้นตรงนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็โดดไปนู่นปุ๊บปุ๊บ <laughs> ถ้าปีนกำแพงมันสุดสุดมากเลยฮะหนึ่งสองสามปีนตึกตึก <laughs> การปีนกำแพงของเขาอะ <laughs> ฮ่าว่ะ ตึกตึกตึกโอ้ โอ้ยขำ น่าจะต้องข้ามนี้มั้ง ฟิชุบมา ใช่ไหมมานี่แล้วโผล่ไหนอ่ะ อ๋อต้องข้ามนี่มั้ง ชึบชึบ ชึบอ้าว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคหนึ่ง ติดโอเค นะเส้นชัยอยู่โน่นโดดขึ้นนี่ น่าจะต้องวิ่งขึ้นนู่นนะสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ เฮ้ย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 เห็นไหม หนึ่งสองสามฟึบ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 ติดโอเคขึ้นไปโอเคแจม ผมมากับท่าปีนของเกมนี้มากเลย น่าจะขึ้นทางนี้ไหมขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ไหม อ้าวขึ้นได้เฉย โอ้ ขึ้นได้ไงวะเนี่ย โอเคน่าจะขึ้นตรงนี้ต่อเลย กระโดดขึ้นขึ้นอู้ย อะไรเนี่ยเฮ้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 ย what อะไรเนี่ย <laughs> ผมกดแต่เป็นมา <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ผมตกอ่ะยังไงวะเนี่ย เอ้าทะลุแบบ <laughs> โอ้ยไปไหนวะเนี่ยผมเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอึดอึดอึด โอ้อะไรวะเนี่ยเกม ก็เป็นไงกันบ้างครับกับเกม Parkour Go to Urban นะครับเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่ามันภาพสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเล่นบนเว็บได้นะครับคอมไม่แรงก็สามารถเล่นได้นะครับครั้งแรกที่ผมเล่นผมยังสงสัยอยู่เลยว่ามันเป็นเกมบนเว็บจริงหรือเนี่ยคือภาพมันสวยมากๆเลยนะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะแนะนำเกมอะไรให้ผมก็สามารถส่งเป็นชื่อได้เลยนะครับอย่าส่งเป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะติดไวรัสเอานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you.